พี่ชายใหญ่รับตัวนี้ไหมครับร้อยยี่สิบขายถูกถูกร้อยยี่สิบใช่เหรอครับผมตัวนี้นะร้อยยี่สิบใช่ปะวะคุณดูครับพี่จะนอนไปถึงบ่ายสามเลยเหรอพี่เอ้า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 เคครับน้องเคเคเคพี่ขอโทษครับพี่พี่ตื่นแล้วครับน้องพี่ตื่นแล้ว ร้อยยี่คุ้มป่ะคุณดูครับผมแต่ว่ามันขายแพงไม่ใช่เหรอตัวนี้ใช่ไหมเอาละจัดไปส่งเยี่ยมมาคือขายไปแล้วหรือยังไงวะอยู่หรือไม่อยู่วะน้องชายเว้ยน้องชายมาแล้วว่าเบคอนเกลือมาดุงกะละมาละตะละมาดุงชื่ออะไรวะไม่เคยได้ด้วยตัวนี้ครับผมได้จากอ่าคูณสิบแล้วครับน้องชายได้อ่ะโอเคจัดไป
Garama and Madundung.
อ๋อมันชื่อกะละมะแอนมาดุงดองครับผม ชื่อชื่อปัญญาอ่อนมากพี่ถ้าเองเห็นเป็นบุญตาน้อง ช้างโอจีโ อ้ my god ตกใจโคตรปลอมอ่ะอ่าอ่ะน้องมาเอาไปสามสิบล้านนะคนดูได้มายี่สิบบาทนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เอ้ยเอ้ยใครขโมยช้างโอจีตัวนี้นี่ตัวนี้นี่แม่จะเอาช้างโอจีผมตัวนี้นี่เอามาไปไป
Oh my god.
ไว้ใจไม่ได้ครับผมก็ดูเผลอไม่ได้แม่จะเอาช้างโอจีผมแล้วครับโอ้โหน่ากลัวว่ะ